Starbucks ยังแข่งขันในประเทศไทยได้ยังไง ทั้งๆที่สภาวะตลาดมันดุเดือดและเลือดสาดขนาดนี้ แถมราคายังแพงกว่าคู่แข่งในตลาดอย่างคาเฟ่เมซอนเกือบจะ 3 เท่าตัว ในวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงกลยุทธ์การตลาดของ Starbucks ที่ยังทำให้เขาสามารถคงส่วนแบ่งการตลาดในธุรกิจร้านกาแฟได้ครับ ซึ่งในกรณีธุรกิจของ Starbucks เนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างมากนะครับที่น่าสนใจ เพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าในแวดวงธุรกิจร้านกาแฟเนี่ยทุกวันนี้การแข่งขันมันดุเดือดเลือดสาดมากแค่ไหนครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ภายในประเทศอย่างคาเฟ่เมซอนที่เขาขายได้วันละเป็นล้านแก้วเนี่ยนี่ยังไม่รวมกับแบรนด์อื่นๆในตลาดที่แข่งขันกันอย่างไม่มีใครยอมใครอีกนะครับแล้วเราอย่าไปคิดนะครับว่าที่ Starbucks เขายังแข่งขันได้จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่าเขาเป็น Starbucks ไงจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกครับเพราะมันมีตัวอย่างแบรนด์นอกที่เข้ามาแข่งกับแบรนด์ท้องถิ่นในประเทศแล้วล้มเหลวเยอะแยะมากมายครับยกตัวอย่างเช่น McDonald's เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขาพยายามแล้วพยายามอีกในประเทศเวียดนามมามากกว่า 10 ปีแล้วนะครับทุกวันนี้เขายังแทบจะหากำไรในประเทศไม่ได้เลยครับดังนั้นการที่ Starbucks เขามีแบรนด์ที่แข็งแกร่งมันไม่ใช่องค์ประกอบเดียวที่ทำให้เขายังสามารถแข่งขันในธุรกิจร้านกาแฟได้หรอกครับมันมีปัจจัยอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่เราจะต้องวิเคราะห์กันในเชิงลึกนะครับเพราะในมุมมองการตลาดของผมเนี่ยมันจะมีอยู่ 5 กลยุทธ์หลักๆที่ทำให้ Starbucks เขายังแข็งแกร่งได้จนถึงทุกวันนี้นะครับกลยุทธ์ที่ 1 เลยก็คือกลยุทธ์การเลือกกลุ่มลูกค้าครับเพราะถ้าให้พูดกันตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้า Starbucks เขาไม่ได้เลือกเจาะกลุ่มเป้าหมายพรีเมียมมาตั้งแต่แรกเขาสู้กับแบรนด์คาเฟ่เมซอนในประเทศไทยไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคาเฟ่เมซอนเนี่ยใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าเขาได้เปรียบในเชิงของโครงสร้างพื้นฐานเยอะกว่าบริษัทนอกอย่าง Starbucks มากๆครับไหนจะเป็นเรื่องของความเข้าใจตลาดจุดกระจายสินค้า หรือแม้แต่การขยายสาขาเนี่ยคาเฟ่เมซอนเขาได้เปรียบ Starbucks หมดเลยครับแล้วถ้าเราไปดูแบรนด์นอกอื่นๆที่ไม่ได้ตั้งจุดยืนที่ดีมาตั้งแต่แรกเนี่ยให้เราลองนึกถึงพวกแบรนด์ Subway Burger King Dunkin' Donuts ดูนะครับเพราะอย่าง Burger King เนี่ยถ้าเราไปดูเรื่องของราคาเขาเราจะเห็นนะครับว่ามันค่อนข้างสูงพอสมควรเลยนะครับแต่ปัญหาก็คือแบรนด์ของเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งจุดยืนให้เป็นแบรนด์พรีเมียมมาตั้งแต่แรกครับเขาเน้นแค่ลูกค้าทั่วไปเท่านั้นเอง ดังนั้นในเรื่องของสินค้าที่เขาขายการตกแต่งร้านหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่ได้มีความรู้สึกพรีเมียมเหมือนกับราคาที่เขาชาร์จครับดังนั้นการที่เขาจะทำให้ลูกค้ามาจ่ายในราคาที่สูงกว่าตลาดเพียงเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์นอกอย่างเดียวเนี่ยมันทำได้ยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งจุดยืนของแบรนด์หรือว่า brand positioning ของ Starbucks ที่ดีมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันช่วยให้เขาสามารถรักษาความได้เปรียบทางการแข่งขันในประเทศไทยได้ครับกลยุทธ์ที่ 2 เลยก็คือกลยุทธ์การเลือกทำเลครับซึ่งกลยุทธ์การเลือกทำเลโดยทั่วไปของ Starbucks เนี่ยมันจะมีปรัชญาที่คล้ายกับการขยายตัวของร้านสะดวกซื้อนะครับนั่นก็คือเขาจะเลือกโซนเป้าหมาย แล้วจะเปิดสาขาให้ครอบคลุมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในบริเวณนั้นครับถ้าใครเคยใช้เวลาอยู่ในอเมริกาเนี่ยจะรู้นะครับว่าสาขา Starbucks มีเยอะมากๆครับเพราะจำนวนสาขาของเขาทั้งหมดทั่วโลกเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า 3 ใน 4 อยู่ในอเมริกาเพียงประเทศเดียวเลยนะครับซึ่งการที่เขาทำแบบนี้มันเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวครับหนึ่งก็คือมันเป็นการสร้างช่องทางจัดจำหน่ายให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่าย 2 ก็คือมันเป็นการบีบให้คู่แข่งท้องถิ่นล้มหายตายจากไปครับซึ่งการทำแบบนี้มันเป็นการขยายตัวที่เรียกว่า aggressive expansion หรือการขยายตัวแบบโหดเหมือนที่ร้านสะดวกซื้อเขาชอบใช้กันนั่นแหละครับแต่ถ้าหันมาดูในประเทศไทยเนี่ย Starbucks เขาก็ยังใช้กลยุทธ์เดียวกันนะครับแต่จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเท่านั้นเองเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเขาจะมีอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คือกลุ่มคนไทยที่มีรายได้สูง และพร้อมที่จะจ่ายราคาเครื่องดื่มที่มันสูงกว่าตลาดทั่วไป 2 ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวนี่แหละครับซึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาค่อนข้างมีอิทธิพลต่อยอดขายโดยรวมของ Starbucks ในประเทศไทยเลยนะครับดังนั้นกลยุทธ์การเลือกสาขาของ Starbucks เนี่ยเขาก็จะเลือกโซนที่มีกลุ่มเป้าหมายของเขาเยอะๆแล้วเปิดสาขาให้ครอบคลุมที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าถ้าเขาออกไปจากโซนพวกนี้สาขาของเขามีโอกาสขาดทุนเยอะมากๆนะครับกลยุทธ์ที่ 3 เลยก็คือกลยุทธ์การสร้างความแตกต่างครับโดยทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าในการตลาดถ้าเราจะสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าหรือบริการของเราได้เนี่ยมันจะมีอยู่ 5 วิธีหลักๆครับหนึ่งเลยก็คือการสร้างความแตกต่างจากตัวสินค้าเองเลย เช่นการที่เราทำให้ดีไซน์สินค้าของเรามีความโดดเด่นและไม่เหมือนใคร 2 ก็คือการสร้างความแตกต่างทางด้านบริการครับเช่นเรามีบริการพิเศษฟรีแต่ร้านอื่นเขาคิดตังค์นี่แหละครับ 3 ก็คือการสร้างความแตกต่างผ่านช่องทางการจัดจำหน่าย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีสินค้าเราไปเปิดขายหน้าร้าน A แทนที่ไปฝากเขาขายเป็นต้นครับและ 5 ก็คือการสร้างความแตกต่างผ่านราคาของเราครับซึ่ง Starbucks เนี่ยเขาทำทั้ง 5 อย่างนี้ครบถ้วนเลยนะครับเช่นการสร้างความแตกต่างผ่านราคาเนี่ยเราจะเห็นว่า Starbucks เขามีจุดยืนที่ค่อนข้างแน่วแน่กับเรื่องนี้นะครับเพราะอย่างกาแฟเอสเปรสโซ่ของเขาเนี่ยแก้วเล็กก็จะเริ่มอยู่ที่ 95 ถึง 110 บาทแล้วนะครับถ้าไปเทียบกับแบรนด์ยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยเราอย่างคาเฟ่เมซอนเนี่ยเขาขายอยู่ที่แก้วละ 35 บาทเท่านั้นเองครับซึ่งโดยทั่วไปถ้าลูกค้าเห็นราคานี้แล้วเขาจะไม่เอากาแฟของทั้งสองแบรนด์นี้ไปเปรียบเทียบกันครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วงราคาเดียวกันนะครับแล้วเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนเลยก็คือเราจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Starbucks เขามีวิธีเรียกขนาดแก้วของเขาไม่เหมือนกับร้านอื่นๆครับเช่นถ้าเป็นร้านอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่า small medium large ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น Starbucks เนี่ยเขาจะเรียกว่า short tall grande venti อะไรก็ว่าไปครับซึ่งการเรียกพวกนี้ถ้าใครไม่เคยเข้า Starbucks มาก่อนจะไม่รู้เลยถูกไหมครับซึ่งอะไรพวกนี้แหละครับมันคือกลยุทธ์การสร้างความแตกต่างให้กับแบรนด์ของเขาครับเพราะเขารู้ไงครับว่ากาแฟเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคทั่วไปไม่สามารถจะแยกความแตกต่างระหว่างสินค้าของเขาและคู่แข่งได้อย่างง่ายๆครับเขาเลยจะต้องหาวิธีสร้างความแตกต่างอะไรแบบนี้แหละครับอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการที่เขาไม่หวงปลั๊กไฟปล่อยให้เรานั่งแช่นานแค่ไหนก็ได้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเขาใจป๋าหรอกนะครับแต่มันคือหนึ่งในกลยุทธ์การสร้างความแตกต่างให้กับแบรนด์ครับเพราะว่าตอนแรกที่เขาเริ่มจริงจังกับการทำร้านกาแฟในปี 8090 เนี่ยในตอนนั้นส่วนใหญ่ร้านกาแฟเขาไม่ได้มีเพื่อให้คนมานั่งชิลมานั่งคุยกันนะครับมันมี Starbucks นี่แหละครับที่เป็นร้านกาแฟรุ่นแรกๆที่เชิญชวนให้คนมานั่งยาวๆครับซึ่งถ้าเราไปดูเรื่องของกลยุทธ์การตลาดของ Starbucks เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในกลยุทธ์โดยรวมของเขาเลยก็คือการสร้างความแตกต่างให้กับแบรนด์อยู่ตลอดเวลาครับกลยุทธ์ที่4เลยก็คือกลยุทธ์การสร้างความสม่ำเสมอให้กับแบรนด์ซึ่งตัวนี้ถ้าให้อธิบายกันง่ายๆเลยก็คือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่ว่าลูกค้าเขาจะเจอเราที่ไหนในร้านของเราเองบนสื่อโฆษณาหรือว่าเป็นการตอบพูดคุยกันผ่านบนโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็จะได้ความรู้สึกแบบเดียวกันทั้งหมดครับสำหรับในกรณีของ Starbucks ความสม่ำเสมอของแบรนด์เขาคือกาแฟที่ดีมีคุณภาพถูกปากลูกค้าและบริการประทับใจครับดังนั้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะมุ่งเป้าไปที่การสร้างภาพจำเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ในหัวของเราให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับซึ่งการที่เราจะสามารถรักษาความสม่ำเสมอของแบรนด์ได้เนี่ยมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำยากมากๆในการตลาดนะครับเพราะการที่เราจะสามารถรักษาความสม่ำเสมอของแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราต้องมีทีมการตลาดที่แข็งแกร่งมากๆมาควบคุมทิศทางธุรกิจครับเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่กลยุทธ์แบรนด์หรือว่า brand strategy ที่ชัดเจนและแน่วแน่ก่อนซึ่งอะไรพวกนี้มันก็จะขยายไปที่การสร้างวัฒนธรรมขององค์กรการเลือกพนักงานการบริการสินค้าหรือแม้แต่การเลือก packaging ภายในร้านครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีทีมการตลาดที่ดีมาจ้ำจี้จ้ำไชอะไรพวกนี้ความสม่ำเสมอของแบรนด์มันจะไม่เกิดขึ้นหรอกครับในกรณีของ Starbucks เนี่ยเขาเป็นธุรกิจที่มีการตลาดนำมาตั้งแต่แรกนะครับเราจะเห็นว่าทุกๆอย่างที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นการสร้างเรื่องราวเล็กๆน้อยๆให้กับแบรนด์ตัวเองกาแฟที่เขาใช้ซัพพลายเออร์ที่เป็นคู่ค้าของเขามันก็คือการสร้างภาพจำในหัวของลูกค้าเพื่อรักษาความสม่ำเสมอของแบรนด์ Starbucks โดยรวมนะครับกลยุทธ์ที่ 5 เลยก็คือกลยุทธ์การตลาดเพื่อสังคมครับซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการที่องค์กรใหญ่ๆพวกนี้เข้าไปช่วยสังคมมันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การตลาดที่บริษัทอเมริกันใช้กันเยอะมากนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมเหตุผลก็เป็นเพราะว่าบริษัทอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีกลยุทธ์ทางธุรกิจที่ค่อนข้างจะดุดันครับซึ่งยิ่งเขาโตเร็วมากแค่ไหนมันก็แปลว่าเขาต้องไปแย่งส่วนแบ่งการตลาดจากแบรนด์ท้องถิ่นมากเท่านั้นครับซึ่งวิธีการต่างๆนานาเนี่ยมันก็มีทั้งแท็กติกที่นักการตลาดทั่วไปเขาใช้กับวิธีที่คนดีๆส่วนใหญ่เขาไม่ใช้กันนะครับซึ่งการทำแบบนี้ในระยะยาวยังไงเขาก็จะสร้างศัตรูอยู่แล้วครับดังนั้นถ้าบริษัทอเมริกันพวกนี้เขาไม่มาทำอะไรเพื่อสังคมที่จะทำให้ภาพลักษณ์องค์กรโดยรวมดีขึ้นเนี่ยเขาอาจจะโดนประท้วงใหญ่ก็ได้นะครับและถ้าเราไปดูข้อมูลของ Starbucks เราจะเห็นนะครับว่าภายในเว็บของเขาจะมีหน้าที่เรียกว่าความรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งถ้าเลื่อนดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีมูลนิธิเยอะมากนะครับอะไรพวกนี้แหละครับมันเป็นกลยุทธ์การตลาดที่จะรักษาภาพลักษณ์ของแบรนด์โดยรวมและความสม่ำเสมอของ supply chain ไปในตัวครับดังนั้นสำหรับการตลาดเพื่อสังคมเนี่ยผมมองว่า Starbucks เขาเป็นหนึ่งในบริษัทอเมริกันที่ทำได้ดีมากๆครับซึ่งทั้ง 5 กลยุทธ์ที่ผมพูดมามันเป็นปัจจัยหลักที่ช่วยให้ Starbucks ยังสามารถแข่งขันในสภาวะตลาดที่มันดุเดือดแบบนี้ได้อยู่ครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันมีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ Starbucks ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ที่คนมักจะไม่ค่อยพูดถึงกันนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคืออะไรมันคือจังหวะและเวลาที่เขาเข้าไปในตลาดครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในปี 80 90 เนี่ยในตลาดร้านกาแฟการแข่งขันมันไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับแต่ถ้า Starbucks เขาเริ่มสร้างแบรนด์แล้วนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้เลยเนี่ยผมค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เหมือนที่เราเห็นทุกวันนี้ก็ได้ครับดังนั้นเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าเรื่องของจังหวะและเวลาในตลาดเนี่ยมันช่วยให้แบรนด์ประสบความสำเร็จมากกว่าที่เราคิดหลายเท่าครับสำหรับวันนี้ผมขอเพื่อนๆโชคดีนะครับ